สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะโฟสมีเรื่องมาคุยเกี่ยวกับ เวลาเราไปเที่ยวนะ ใครที่ชื่นชอบการไปเที่ยวนะคะ แล้วเข้ามาฟังนะคะ ช่วย คอมเมนต์แสดงความไม่ใช่ความคิดเห็นหรือความคิดเห็นว่า <laughs> แสดงตัวเองว่า มีความชอบแบบไหนตอบหน่อยตอบหน่อยโฟสนึกถึงคำภาษาอังกฤษคือ response คำอังกฤษนะไม่ใช่อังกฤษ <laughs> อังกฤษนะคะ พูดถึงเรื่องที่พัก โรงแรมหรือรีสอร์ทหรือบ้านพักหรือใดๆที่เวลาไปเที่ยวแล้วเนี่ย เราจะต้องไป เช่าอยู่ เพราะว่าเราคงไม่มีเงินซื้อนะทันทีทันใดเพื่อจะเป็นบ้านของเรายกเว้น <laughs> ถ้ารวยรวยมากๆจริงๆอะนะคุณใช้ อะไร ในการที่จะเลือกที่พักนั้นๆคุณเลือกเพราะว่า ราคาอันดับแรกถูกแพง ต้องการที่จะ อยู่แล้วก็ ให้คนดูอาจจะทำวิดีโอมาให้ดูหรือไม่ได้ทำวิดีโอแต่มีความรู้สึกดีกับตัวเองขออยู่หรูๆสวยๆเลิศๆเชิดๆแบบนี้อันนี้ก็คือเลือกเอาแพงๆไว้ก่อนถึงแม้ว่า คุณจะไม่ได้ร่ำรวยมากแต่คุณก็เอาแพงๆสุดๆที่คุณจ่ายได้หรือเปล่าหรือคุณเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วมีเงินพอที่จะจ่ายได้ตามที่คุณจ่ายได้คุณก็จะเลือกแบบนั้นให้สมกับเงินที่คุณมีสมฐานะแบบนี้หรือเปล่าหรือเลือก เพราะว่า ราคามันอยู่ในงบอาจจะมีงบน้อยก็เลือกตามนั้นที่มีงบจ่ายได้หรือเปล่า หรือ งบไม่เกี่ยงงบไม่เกี่ยงขอให้เป็นลักษณะที่ฉันชอบ เป็นรูปแบบของสถานที่หรือบรรยากาศหรือใดๆ ที่ฉันชอบแล้วค่อยมาดูเรื่องราคาที่หลังอย่างนี้หรือเปล่า หรือ เอาแบบง่ายๆไว้ก่อน สบายๆงบน้อยๆเขาว่า สะอาดสะอาดพอได้อันนี้หรือเปล่าแบบไหนนะในตอนนี้เนี่ยตอนนี้คือปี 2020 นะโรงแรมที่ไทยนี่โป๊พูดถึงที่ไทยนะโรงแรมที่ไทยอ่ะมีเกิดขึ้นใหม่เยอะมากแล้วก็โรงแรมน่ารัก เก๋ๆเก๋ๆ <laughs> แล้วก็ดูหรูหรา แล้วก็ดู มีการออกแบบที่ น่าสนใจเยอะมากเลยแล้วก็มันมีทั้งราคาที่สูงมากราคาสูงไม่มากราคาเบาๆก็มีหลากหลายไปนะเวลาที่โป๊ดดูอ่ะในช่องท่องเที่ยวอ่ะโป๊ดก็จะนึกว่าโรงแรมอันเนี้ย สวยอ่ะ สถานที่ก็ดีบรรยากาศก็ดีสวยแต่งบประมาณสูงไปนิดนึงอย่างเงี้ยโป๊ดก็จะมองข้ามไปนะพวกเนี้ยแต่ถ้าเจอสถานที่โอ้โห โรงแรมนี้เก๋เก๋จริงๆเก๋ภาษาไทยไม่มีรอเรือนะทุกคนแต่ว่าพูดติดปากเก๋ๆมันดูแล้วมันดัดจริตดี <laughs> คือดูแล้วเฮ้ยโอ้โรงแรมนี้บรรยากาศก็ดีนะออกแบบก็สวยนะดูเก๋ไก๋ดูทันสมัยดู unique คือ unique ก็คือเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีที่อื่นเหมือนเงี้ยดูมีสไตล์ โป๊ก็จะดูว่าเอ้ยแล้วราคาล่ะมัน over สำหรับเราไหมถ้าราคาไม่ over นี่โป๊จะจดเอาไว้ก่อนเลยนะคือไม่รู้เลยว่าจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าจดเอาไว้ก็เป็นลักษณะที่ดูโบราณโบราณนิดนึงแล้วมีอารมณ์เหมือนอยู่บ้านอย่างเงี้ยอันนี้โป๊ชอบมากเลยนะแต่ว่าถ้า ราคาสูงมากนี่ตัดทิ้งไปเลยนะ โป๊เคยไปอยู่โรงแรมที่หนึ่งที่เดี๋ยวนะเชียงใหม่เป็น boutique hotel คือตอนที่โบ๊ทตัดสินใจเลือกเขาเนี่ยนะหนึ่ง เป็นบริเวณที่ ศูนย์ช้างมารับเราคือตอนนั้นพามิเตอร์ไปเลี้ยงช้างวันหนึ่งคือบินจากเชียงใหม่ตอนเย็น แล้วก็มานอนหนึ่งคืนแล้วก็วันรุ่งขึ้นไปเลี้ยงช้างแล้ววันรุ่งขึ้นกลับอย่างนี้เลยไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นคือตั้งใจพามิเตอร์ไปเลี้ยงช้างแค่วันเดียวเท่านั้นโป๊ก็เลือกโรงแรมที่ไม่แพงมากไม่แพงมากของโบ๊ทเนี่ยคือ พันต้นๆ 2,000 ต้นๆอันนี้พอได้แต่ถ้า 3,000 นี่โบ๊ทไม่เอาเลยนะไม่แตะเลยนะก็มาเจอตรงเนี้ยจริงๆในบริเวณที่รถเขาไปรับอ่ะก็มีหลากหลายที่ก็จะเลือกดู บรรยากาศที่เหมือน เป็นบ้านๆเป็นกันเองเป็นโบราณโบราณเป็นคนที่มีสไตล์เหมือนกันแต่ว่าสไตล์จะเหมือนคนอื่นแค่ไหนแบบไหนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไปแล้วสถานที่อ่ะมันก็เป็นเหมือนห้องแถวธรรมดาเองอ่ะเขาตกแต่งบรรยากาศได้ เป็นเหมือนแบบบ้านโบราณบ้านไม้เก่าๆเขาตกแต่งนะข้างในมันก็มีของเก่าจริงๆอ่ะเอ้ยโบชอบอ่ะราคาโบจัดว่า ราคาแพงนะสำหรับโบนะแต่เขาก็มีต้นทุนมีอะไรของเขาอยู่ในนั้นก็คงคิดแล้วมันก็ต้องราคาประมาณนี้แหละ 2,000 กว่าๆนะสำหรับโอ๊ตโบว่ามันแพงเพราะขนาดห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนักโดยรวมบรรยากาศแล้วว่าโบชอบนะแล้วถามมิเตอร์ว่าเขาชอบไหมมิเตอร์เขาก็บอกเขาชอบเพราะมิเตอร์เนี่ยเขาไม่ชอบสถานที่โอ่อ่าหรูหราใหญ่โตมากเขาจะชินกับการอยู่ห้องเล็กๆเพราะทุกครั้งที่กลับไปบ้านที่ไทยอ่ะ เราจะอยู่กรุงเทพแค่คืนหรือ2คืนแล้วเราก็จะไปต่างจังหวัดตลอดเลยไงก็จะให้พ่อเช่าห้องแบบอพาร์ตเมนต์รายวันให้คืนละ500 600ก็ไม่มีอะไรก็มีเตียงมีตู้ห้องน้ำแค่นี้เตียงก็แข็งๆ <laughs> แต่เขาชินแบบนั้นแล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยโบ๊ทพาเขาไปนอนที่โรงแรม Best Western ตรงแจ้งวัฒนะคิดว่าจำชื่อถูกนะเป็นโรงแรมเปิดใหม่คือตอนนั้นเนี่ย ต้องการที่จะอยู่โรงแรมสบายๆหน่อย7วันโบ๊ทจะมี มีช่วงที่ไปเที่ยวกับพ่อครึ่งนึงไปเที่ยวกับแม่ครึ่งนึงคือดีที่พ่อกับแม่เขาอยู่ในกรุงเทพเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ไกลกันมากไงแล้วก็อยากให้พ่อพักเพราะปกติพ่อเนี่ยจะเป็นสารถีเที่ยวรับเที่ยวส่งขับรถให้ก็เลยดูโรงแรมที่สามารถจะเดินทางไปหาแม่ได้สะดวกหน่อยแล้วเรานอนกันหลายวันก็อยากได้โรงแรมที่มันดีกว่าอพาร์ตเมนต์หน่อยแต่ก็มีงบไงโป๊ก็จะถามมิเตอร์ว่ามันงบเท่านี้อยู่โอเคไหมโป๊เลือกโรงแรมเนี่ยหนึ่งโป๊จะเลือกจากที่โป๊ชอบก่อนรูปลักษณ์โรงแรมลักษณะโรงแรมแล้วก็บรรยากาศโรงแรมถ้ามีบรรยากาศเหมือนเป็นบ้านเป็นสวนโป๊จะชอบอะไรประมาณนี้แล้วโป๊ก็จะดูราคาถ้าบรรยากาศได้แต่ราคาเวอร์วังเกินไปสำหรับโอ๊ตโป๊ก็จะไม่เอาไงแล้วโป๊ก็จะมาบอกมิเตอร์ว่าราคาประมาณเนี้ยเพราะโป๊จะคิดก่อนว่าราคาต่อคืนเท่านี้ของไทยเนี่ยเทียบกับของอเมริกาเท่าไหร่เพราะว่าโรงแรมที่อเมริกาส่วนใหญ่ที่ไปอ่ะจะไม่ได้อยู่เป็นลักษณะรีสอร์ทส่วนใหญ่ก็แบบไปค้างระหว่างทางเดินทางอะนะมันก็ค้างธรรมดาคืนนึงมีแค่ห้องพักแล้วก็มีตู้เย็นไมโครเวฟห้องน้ำแค่นี้ไม่ได้มีแบบเป็นเหมือนรีสอร์ทอะนะก็ตกคืนนึงก็100กว่าเหรียญเกือบ200อะไรเงี้ยหรือบางครั้งก็มี200กว่าเหรียญก็มีอ่ะ200กว่าเหรียญนี่มันก็ประมาณ 5-6 พันไงไอ้100กว่าเหรียญเนี่ยจะมีเยอะนะ โป๊ก็คิดแล้วมันก็ประมาณคืนละ 2,000 นิดๆมันก็น่าจะได้อยู่แต่โป๊ก็จะถามเขาก่อนว่าไหวไหมเพราะเราต้องอยู่กัน7วัน8วัน10วันอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันสำหรับป้าโอ๊ตนะคือป้าไม่รู้ว่าสำหรับเขาอ่ะมันจะเยอะไม่เยอะเราต้องถามเขาไงถ้าเขาอนุมัติก็ได้อยู่วันนั้นก็เลยได้อยู่โรงแรมที่เราอยู่กันน่ะแล้วเขาก็บอกว่าคืนแรกอ่ะเขา ไม่ชินเพราะว่าโรงแรมอันเนี้ยแฟนซีเกินไปพออยู่ไปได้2คืนเขาชอบเพราะมีทั้ง ห้องจิมมีสระว่ายน้ำให้เล่นมีอะไรนะ breakfast โรงแรมมีร้านอาหารสถานที่บริเวณกินข้าวก็มันรวมอยู่ในค่าเช่าค่าห้องอยู่แล้วนะขอโทษนะทุกคนพดคิดภาษาไทยไม่ทันวะ <laughs> มันมีในภาษาอังกฤษในหัวมันก็เลยพูดพดขำตัวเองอะเราฟังตัวเองพูดแล้วเฮ้ยพูดภาษาไทยตลกตลกก็นึกถึงอาจารย์อดัมเลยนะเนี่ยอาจารย์อดัมยังใช้ภาษาไทยเก่งกับโบแล้วเดี๋ยวนี้เพราะอาจารย์อดัมเขาอยู่ประเทศไทยอะพอโบมาเลือกโรงแรมที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่อะก็ไม่ได้เลือกเองมากนักเพราะว่าถ้าไปไทยเนี่ยก็จะบอกวางแผนกับพ่อว่าอยากจะไปที่ไหนยังไงพ่อเขาก็จะเป็นคนไปจองสถานที่แต่ส่วนใหญ่พ่อเขาจะจองในสไตล์ที่เราชอบเพราะเขาก็ชอบสไตล์นั้นไงพ่อก็จะเป็นเหมือนแบบเข้าไปเป็นรีสอร์ทอยู่ในอุทยานมีสวนมีธรรมชาติมีอะไรอย่างนี้ราคาของพ่อจองเนี่ยนะไม่เคยถึงพันเลยอ่ะ500 600 800อะไรประมาณเนี้ยนะถ้าพ่อจองอ่ะในตอนเนี้ยพดดูในช่องเที่ยวอ่ะโรงแรมที่ดูน่ารักน่ารักเก๋ๆเนี่ยราคา ประมาณพันต้นๆสำหรับป้าโอ๊ตดูแล้วอ่ะมันแพงว่ะสำหรับป้าโอ๊ตนะมันแพงที่โอ๊ตคิดว่ามันแพงเนื่องจากว่าคือสถานที่อ่ะมันน่ารักมันเหมาะสมกับราคาแหละแต่ที่คิดว่าแพงเพราะส่วนใหญ่แล้ว ไม่ได้ใช้เวลาอยู่ในโรงแรมไงนอนอาบน้ำแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปเที่ยวแล้วกลับมาก็นอนอาบน้ำอันเนี้ยโป๊ก็เลยคิดว่ามันแพงเคยไปภูเก็ตพามิเตอร์ไปดำน้ำเที่ยวทะเลโป๊ก็เป็นครั้งแรกของโป๊เหมือนกันนะแล้วก็ยังไม่เคยไปกันอีกเลย โป๊อะหาโรงแรมที่ถูกที่สุดตอนนั้นนะหาโรงแรมที่ถูกที่สุดที่หาได้เลยนะอยู่ในรัศมีที่รถของบริษัททัวร์มารับด้วยนะ ก็ได้ที่กะตะคันทรีเฮาส์นะอยู่คืนนึงอ่ะ เกือบ 3,000 ห้องก็เก่าเก่านะคือเขาเป็นโรงแรมเก่าไงห้องมันเก่ามากอ่ะแล้วก็เป็นห้องน้ำน่ากลัวเก่า ก็นึกเลยนึกไงว่าพอมีประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วไงโรงแรมเขาเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียง แต่หลายปีมาแล้วมันก็มีความเก่าซึ่งโบไม่ได้นึกถึงว่าความเก่าไงพอมาปีปัจจุบันสุดอะที่ไปที่โรงแรม Best Western แจ้งวัฒนะเนี่ยตอนแรกอะโบก็จะเอาโรงแรมที่มีชื่อเสียงเก่าๆอะแถวแถวย่านดอนเมืองอะในราคาเดียวกันน่ะโบก็เลยลองมา search ดูเอ้ยแล้วมันมีโรงแรมอะไรใหม่ๆไหมที่ในราคาเดียวกันก็เลยเจอที่นี่ไงนับแต่นี้ไปเนี่ยโบจะเลือกแต่โรงแรมใหม่ๆแล้วก็เลือกดูบรรยากาศสิ่งแวดล้อมของโรงแรมที่ชอบก่อนแล้วก็จะมาไล่ๆตัดออกไปตามงบประมาณที่ตัวเองพอใจจะจ่ายนะคะมีคำถามว่าสำหรับคุณที่มีเงินเยอะที่คุณสามารถจะจ่ายโรงแรมอะไรก็ได้อย่างเงี้ยคุณจะเลือกจ่ายที่ดีที่สุดที่คุณจ่ายได้หรือว่าคุณจะเลือกเป็นแค่ สถานที่แค่เนี้ยฉันชอบแล้วไม่ต้องแพงดีที่สุดตามที่ฉันจ่ายได้ก็ได้อะ อาจจะราคาถูกลงอีกนิดนึงแล้วก็เป็นสถานที่บรรยากาศที่ฉันชอบอย่างนี้ไหมหรือยังไงนะคะเคยดู สัมภาษณ์ของคนที่รวยอะแต่โบ๊ทจำไม่ได้แล้วว่าเขาคือใครนะโบ๊ทก็ฟังไปเรื่อยดูไปเรื่อยนะครอบครัวเนี้ยเป็นครอบครัวที่รวยแต่ภรรยาเนี่ยเขาบ่นสามีว่า เวลาเดินทางไปต่างประเทศกัน ไม่เคยพานั่ง business class เลยสักครั้งหนึ่งไม่เคยพานั่งชั้นธุรกิจภาษาไทยเรียกว่าชั้นธุรกิจไม่เคยเลย เพราะว่าถ้าขึ้นเครื่องบินก็อยากจะนั่งสบายๆบ้างไงพานั่งชั้นประหยัดตลอดเวลาเลยอะทั้งๆที่มีเงินนะสามีก็บอกว่าเขาไม่เห็นว่าจะต้องจ่ายในเรื่องของเครื่องบิน ราคาแพงมากนักไงเพราะว่าการเดินทางอ่ะก็ใช้เวลาในการเดินทางไม่ได้นานมากนักไงแล้วมันก็นั่งอยู่บนนั้นไม่ได้ทำอะไรมากไงผลประโยชน์ที่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้เหตุผลของเขาอะนะเขาก็บอกว่าเขาไม่จ่ายอ่ะเขาเอาเงินตรงนั้นน่ะมาใช้จ่ายกับสถานที่โรงแรมที่จะไปพักอยู่นานๆหรือไปตามร้านอาหารดีๆไป กินไปเที่ยวอย่างนี้ เขาคุยกันในเรื่องของครอบครัวเขาอะนะนะขนาดเขามีเงินเขาก็มีบางคนที่คิดแบบนี้แล้วก็บางคนที่เขารวยๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ต้องอยู่โรงแรมเท่ากับราคาที่เขาจะต้องจ่ายได้ในสูงสุดก็ไม่นะ หลายๆคนน่ะเขาไปธุรกิจ เขาก็ไม่ได้ใช้เวลาที่จะต้องชื่นชมหรือใช้ เวลาเยอะในโรงแรมไงเขาก็เลยคิดว่าทำไม จะต้องจ่ายเยอะไปธุรกิจไปทำงานก็เอาแค่นอน อาบน้ำแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะแต่สำหรับบางคนแล้วเนี่ยเขาต้องการความกว้างของห้องด้วยเขาก็จะจ่ายความกว้างของห้องเพิ่มไปอ่ะซึ่งความหรูหราฟู่ฟ้าก็จะตัดออกไปอะไรทำนองนี้แหละที่ผมไปฟังมานะสำหรับคนที่เขามีเงินนะก็เลยนึกถึงว่าแล้วคนทั่วๆไป อย่างคุณ <laughs> อย่างป้าโอ๊ตอย่างเงี้ยอย่างเราอะป้าโอ๊ตอะไม่ใช่คนทั่วไปที่มีปัจจัยหรือมีเงินจะจ่ายเองนะป้าโอ๊ตเนี่ย จะเรียกว่า มีบุญเก่าก็ได้นะหรือเรียกว่าทำบุญมาดีหรือเรียกว่าเป็นคนมีโชคก็ได้นะ เพราะไม่ได้ใช้เงินตัวเองไงในการใช้จ่ายในการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตอ่ะเพราะไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยเพราะเงินที่ตัวเองหาได้อ่ะมันเล็กน้อยไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้อ่ะเพราะใช้เงินของสามี <laughs> น่าจะเป็นบุญเก่าหรือบุญใหม่ที่ทำสะสมไปรวมๆกันก็ว่ากันไปอะนะแล้วใน อเมริกาเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยนะก็มีโอกาสได้พักโรงแรมที่เป็นลักษณะเหมือนรีสอร์ทนี้อยู่ประมาณ 4-5 ครั้งเหมือนกันที่จำได้แม่นๆสุดก็คือล่าสุดที่ไปเบอร์มิวดาเมื่อปี 19 เมื่อคริสต์มาสเพราะว่าคริสต์มาสที่อเมริกาหนาวที่เราอยู่มันหนาวไปเบอร์มิวดานี่เขาอุ่นกว่าไงได้พักที่โรงแรมเป็นลักษณะรีสอร์ทนะชอบอ่ะแล้วราคาโดยรวมแล้วอ่ะไม่แพงมาก เพราะว่าราคาที่ซื้อไปเนี่ยมันเป็นราคารวมทั้งตั๋วเครื่องบินทั้งห้องพักแล้วก็ปริมาณที่อยู่ควบคุมแล้วก็คุ้มอ่ะสำหรับโบ๊ทแล้วโบ๊ทคิดว่ามันคุ้มนะคะไปดูเต็มๆรายละเอียดในคลิปของเบอร์มิวดานะคะก็มีที่ไปทะเลก็มีที่ฟลอริดาครั้งหนึ่งแต่ฟลอริดาเนี่ยราคาแพงทุกสิ่งอย่างแพงหมดเลยอ่ะสถานที่โรงแรมอ่ะก็เป็น รีสอร์ทที่บางที่ก็เป็นลานกว้างๆชั้นเดียว มันก็อยู่ที่ว่าท้องถิ่นสถานที่ตรงไหน <laughs> ท้องถิ่นโปเรียกไม่ถูกว่ะคือเมืองไหนนะเพราะว่าตอนที่ไปกันก็มีทั้งไมอามี่อย่างไมอามี่เนี่ยปีเตอร์เขาก็จองไว้เป็นตึกไปที่อีกที่หนึ่งรู้สึกคีเวสอันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่มีที่ดินกว้างๆมีสระกว้างๆไม่ได้อยู่บนตึกอย่างเงี้ยนะที่ไมอามี่เนี่ยโป้อะคิดว่าที่มิสเตอร์เขาจองนะก็น่าจะเป็นสถานที่ที่ราคาค่อนข้างต่ำแล้วนะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมิสเตอร์บอกว่าราคามันแพงมากอะแพงกว่าที่เขาจองก็ดีแล้วก็มีที่โปรดเลือกได้เองคือที่ Myrtle Beach ที่ South Carolina ตอนแรกมิสเตอร์เขาจะพาไป
Virginia Beach
พอไปดูข้อมูลโปเจอว่าเพิ่งมีคนโดนฉลามกัดโบก็เลยแบบกลัวก็เลยมาหาว่าอยากไปที่นี่อ่ะราคามันแพงกว่ากันนิดนึงแต่ระยะทางขับรถเท่าๆกันไงสุดท้ายมิสเตอร์เขาก็ยอมแล้วพอไปถึงโบก็ชอบนะสถานที่อ่ะทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยสิ่งที่สู้ไทยไม่ได้ก็คืออาหาร <laughs> เพราะของอเมริกาอาหารของโรงแรมแต่ละที่อ่ะจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่อ่ะแต่ของไทยอ่ะจะหลากหลายมากเลยอ่ะนะที่พูดไปถึงกะตะคันทรีเฮาส์เนี่ยคือโรงแรมเขาเก่าแต่บริเวณโรงแรมเขาว่าโป๊ชอบนะมันเป็นสวนเป็นเหมือนอารมณ์อยู่บ้านแล้วอาหารของร้านอาหารนะอร่อยนะแต่ราคาเป็นราคาฝรั่งไงบางห้องพักที่โป๊ไปพักอะนะตามต่างจังหวัดอะส่วนใหญ่สะอาดเคยไปอยู่ที่หนึ่งอะช่วงนั้นเขาเป็นช่วงวันหยุดแล้วเขายังไม่เปิดพอโป๊ไปโทรจองอะเขาก็เปิดให้เขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดพร้อมอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปอ่ะไม่ประทับใจอ่ะเพราะว่ามันมีความฝุ่นอยู่ไงแต่โบ๊ทไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวนี้เขาน่าจะปรับปรุงอะไรไปแล้วอ่ะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะโบ๊ทก็มองว่าเอ้ยบางครั้งอ่ะราคาที่ถูกก็มีทั้งสกปรกและไม่สกปรกก็คือสะอาดแต่ถ้าเป็นราคาที่หลักพันขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าเจอสภาพที่ไม่ดีอีกเนี้ยเราก็ไม่ประทับใจไงคุณฟังแล้วเนี่ยคุณมาบอกโบ๊ทหน่อยแล้วกันว่าเวลาคุณไปเที่ยวอ่ะแล้วคุณมีปัจจัยอะไรข้อกำหนดของตัวเองเองอ่ะที่ไปเลือกที่พักที่รีสอร์ทหรือโรงแรมต่างๆเนี้ยคุณมีปัจจัยอะไรในการเลือกนะคะวันนี้ก็มาเล่ากันเท่านี้นะเล่าสู่กันฟังนะบทพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่วะจะพยายามฝึกพูดให้ช้าลงที่พูดอยู่นี่ก็ช้าแล้วไงคงต้องฝึกพูดให้ช้าลงแล้วเราจะได้คิดทันเพราะเวลาพูดไปนี่มันไม่ได้คิดเลยมันพูดไปเรื่อยๆเลยแล้วก็นึกภาษาไทยไม่ค่อยจะออกอีกนะ <laughs> ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งอะไรนะกันก็เท่านี้ละค่ะขอบคุณมากเลยที่มาฟังนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ